สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 มกราคมนะครับว่าความรักของชาวราศีเมษจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาดูความรักของชาวราศีเมษในเดือนมกราคม EP หลังดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า9ดาบนะครับหรือว่า Nine of Swords นะครับใครในที่นี้เคยรู้สึกไหมครับว่าเหมือนกับเรามานอนคิดถึงคนที่เรารักไหมเคยเหมือนกับฝันถึงคนรักฝันถึงแฟนเก่าไหมครับหรือเหมือนกับ ไม่ต้องแฟนเก่าก็ได้อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับคนที่เรารักก็ได้หรือคนที่เป็นแฟนกันอยู่ตอนนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นไพ่9ดาบหรือ Nine of Swords หมายความว่าคนคนหนึ่งที่กำลังนอนคิดถึงคนที่เรารักเห็นไหมครับผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนอนคิดถึงคนที่รักด้วยความเจ็บปวดนะครับคิดถึงมาตั้งหลายวันคิดถึงมาตั้งหลายเดือนแล้วเฝ้ามองดวงจันทร์เฝ้ามองดวงกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เหมือนกับคิดว่าคนรักเนี่ยจะกลับมาอยู่เคียงข้างจะกลับมานอนด้วยกันจะกลับมาอยู่ข้างๆกันจะกลับมาหากันเพราะฉะนั้นไพ่9ดาบหมายความว่าชาวราศีเมษท่านตอนนี้เหมือนใครหลายคนอาจจะคิดถึงคนรักทางน้ำตาคิดถึงแฟนเก่าฝันถึงแฟนเก่านะครับหรือเหมือนกับคิดถึงคนที่จากไป นะครับคิดถึงคนที่เรารักอะและคิดว่าเขาจะกลับมาหาเราสักวันใดวันหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้น9ดาบหมายความคุณอาจจะมองว่าหากวันนั้นเนี่ยเราพูดว่าเราแบบอยากเราพูดว่าเราเสียใจหากวันนั้นเราพูดว่าเราขอร้องให้เขาไม่ไปเนี่ยหากวันนั้นเราบอกว่าเราอยากจะรักกันหากวันนั้นเราเหมือนกับไม่ทำให้เขาเสียใจเนี่ยวันนี้จะมีกันอยู่หรือเปล่าวันนี้อยู่เคียงข้างกันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นไพ่9ดาบขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษท่านได้ว่าใครที่มาดูคลิปนี้ตอนนี้อาจจะเคยผิดหวังอาจจะเคยเสียใจหรืออาจจะเป็นอย่างนี้อยู่ นะครับอาจจะรู้สึกเหมือนกับสิ่งที่เราคิดนะครับสิ่งที่เราคิดถึงคนรักว่าหวังว่าจะดีกันหวังว่าจะรักกันหวังว่าอยู่เคียงข้างกันเหมือนเดิมเนี่ยกลับเหมือนกับเขาอาจจะทำให้คุณเจ็บเขาอาจจะทำให้คุณเสียใจเขาอาจจะทำให้คุณผิดหวัง นะครับหรือคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจกันแล้วเหมือนกับเราอาจจะคิดว่าหากวันนั้นเนี่ยเราไม่ทำให้เขาเสียใจเนี่ยวันนี้จะมีเธออยู่หรือเปล่าวันนี้จะมีกันอยู่หรือเปล่าหากวันนั้นเราพูดว่าเราขอร้องให้เขาไม่ไปเนี่ยวันนี้จะมีกันอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นไพ่9ดาบหมายความว่าชาวราศีเมษท่านตอนนี้เหมือนคุณอยู่กับความเจ็บปวดมานานอยู่ความคิดถึงมานานนะครับอยู่กับความเจ็บปวดความเสียใจความผิดหวังมานานที่คนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะทำไว้กับคุณแต่คุณคิดว่าคนรักของคุณเนี่ยจะหยุดทำนะครับจะกลับมาสักวันหนึ่งจะกลับมารักกันเหมือนกับที่เราคิดจะกลับมารักกันเหมือนกับที่เราฝันเหมือนกับที่เรานึกถึงเหมือนกับที่คิดถึงเขาอะจะเจ็บปวดเข้าใจเราเหมือนกับที่เราคิดถึงเขาอะแต่ไพ่ใบต่อมาครับ ใครหลายๆคนมีไพ่ขึ้นมาว่า3ไม้เท้านะครับหรือว่า Three of Wands ใครหลายคนคงรู้สึกเหมือนกับมันเหมือนกับคนคนนึงที่ยังรอดอกไม้อยู่เห็นไหมครับรอเรือที่จากไปอยู่อะ คิดถึงเขาไม่พอใครหลายคนเหมือนกับรอเขาด้วยว่าเมื่อไหร่นะเขาจะทำเหมือนกับที่เขาพูดเพราะไพ่3ไม้เท้าไปนี้ขอทำนายว่าคุณเมษหลายท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาคนที่คุณรักหรือเขาอาจจะมีคนอื่นแต่คุณก็เหมือนกับอยู่ตรงนี้เสมอเลยเฝ้ารอว่าเหมือนกับ รอว่าเมื่อไหร่นะเขาจะกลับมาพูดความจริงรอเมื่อไหร่นะ ที่เขาจะกลับมาตามที่เขาพูดรอเมื่อไหร่นะที่เขาจะกลับมารัก เพราะฉะนั้นสามไม้เท้าใบนี้ขอทำนายเลยว่าคนรักของชาวราศีเมษเนี่ยเขารู้นะครับว่าคุณรัก คุณรอคุณคิดถึงเขามากแค่ไหนคุณเจ็บปวดเสียใจแค่ไหน แต่เห็นไหมครับเหมือนเขาบอกว่าให้คุณรอเขาว่าคุณก็รอเหมือนเขาบอกให้คุณคิดถึงเขาบอกคุณรักเขาเนี่ยหรือเขาเคยบอกว่ารักคุณบอกว่าคิดถึงคุณเนี่ยคุณก็เลยกลายเป็นคนที่เหมือนกับยังรักและก็ยังรอแล้วก็ยังเชื่อมั่นอยู่ว่าเขาจะกลับมาตามที่เขาพูดอ่ะ เพราะฉะนั้นไพ่9ดาบกับ3ไม้เท้าทั้งหมดทั้งมวลของไพ่2ใบนี้เหมือนคุณถามจะถามคนที่คุณรักว่าให้ฉันรอเพื่ออะไรอ่ะให้เรารอแล้วได้อะไรให้เรารอแล้วเหมือนกับได้อะไรให้เรารอไปถึงเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับให้เรารอแล้วเหมือนกับรอแล้วได้อะไรรอแล้วกลับมาไหมรอแล้วจะให้กลับมาถึงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยรอไปถึงเมื่อไหร่เพราะไพ่สามไม้เท้าเหมือนกับเราเห็นว่าเขาก็ยังไปอยู่ใครหลายคนอาจจะมองเห็นคนที่เรารักเนี่ยเดินจากเราไปหรือทำเหมือนเดิมหรือนิ่งเฉยกับเราอยู่หรือทะเลาะกัน นะครับหรือไม่ยอมกลับมานะครับหรืออาจจะมีคนอื่นอยู่เลยแต่ให้เรารอเพื่ออะไรให้เรารอแล้วได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เลย เพราะฉะนั้นหมดทั้งหมดของไพ่สองใบนี้ขอทำนายว่าคนรักของชาวราศีเมษเนี่ยคุณอาจจะบอกคิดว่าหากวันนั้นเราพูดว่าเรารักกันเนี่ยวันนี้จะมีกันอยู่หรือเปล่าหากวันนั้นเราขอร้องให้เขาไม่ไปเนี่ยวันนี้เราจะอยู่ข้างๆกันหรือเปล่าวันนี้เราจะอยู่ด้วยกันหรือเปล่าหากวันนั้นเราพูดว่าเราเสียใจเนี่ยวันนี้จะรักกันอยู่หรือเปล่า แต่เห็นไหมครับสามไม้เท้าเขารู้นะคุณรักคุณรอแล้วคุณก็เหมือนกับยังมั่นคงอยู่เลยทั้งที่คุณก็มีทางเลือกที่คุณก็เหมือนกับมีสิ่งดีๆรอคอยคุณอยู่อ่ะ เพราะฉะนั้นนายเลยครับคุณรักของชาวราศีเมษเนี่ย ขอทำนายว่าคุณมีตัวเลือกเข้ามามีทางไปแต่คุณเหมือนกับยังเจ็บยังผิดหวังยังเสียใจใครเข้ามาก็เหมือนกับมีคนมาถามมากมายเลยว่าทำไมไปไหนคนเดียวทำไมทนอยู่คนเดียวได้ยังไงทำไมชอบโสดทำไมอยู่คนเดียวมานานแล้วไม่มีแฟนสักทีนึงนะครับทำไมไปไหนมาไหนคนเดียวทำไมเหมือนกับมีคนถามเราบ่อยๆว่าทำไมทนเหงาทนเสียใจ นะครับทนเหงาได้ยังไง ทั้งหมดทั้งหมดไพ่3ใบนี้ขึ้นมาครับทำไมถึงทนเหงา7เหรียญหรือ Seven of Pentacles ครับที่เรายังไม่มีใครเพราะว่าเหมือนกับ7เหรียญน่ะเพราะที่ผ่านมาเราเคยรักเคยทุ่มเทเคยให้กับใครคนนึงมากๆอ่ะ เพราะฉะนั้นเหตุผลที่ทนเหงาหมายความว่าอาจจะเชื่อมั่นในคำสัญญาเชื่อมั่นในสิ่งดีๆเชื่อมั่นในความรักที่คุณเมษหรือชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยทำที่มันผ่านมานั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ทนเหงาครับ เหตุผลที่ทนเหงาก็คือความรักก็คือเขานั่นแหละที่เดินจากไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเลิกรากันไปไม่เกิน3เดือน7เดือนถึง9เดือนนะ3เดือน7เดือน9เดือน อยู่ในบริเวณเนี้ยไม่เกินเนี้ยขอตอบว่าคุณยังรออยู่คุณยังคงคิดถึงเขาอยู่ คุณยังคงคิดว่าสิ่งดีที่เราทำลงไปเนี่ยจะกลับมาเหมือนเดิมจะกลับมาไหม เพราะเหมือนกับมีคำพูดคำสัญญานะครับว่าจะกลับมาเผื่อวันหนึ่งกลับมารักกันเผื่อวันใดกลับมารักกันเผื่อวันหนึ่งนะครับจะกลับมาเหมือนกับคำสัญญากลับมาเพราะสิ่งดีๆกลับมาเพราะคุณค่าที่เราเคยทำให้แก่กันนั่นเอง เพราะฉะนั้นให้3เหรียญกับ7เหรียญเนี่ยขอโทษครับ3ไม้เท้ากับ7เหรียญใบนี้คือการเฝ้ารอสิ่งดีๆที่เขาเคยบอกคุณว่าจะกลับมารักกัน นะครับกลับมาตามคำสัญญากลับมาตามคำพูดกลับมาตามคำบอกที่เราเคยบอกว่ารักเราที่เราเคยบอกว่ารักกันที่เราเคยทำสิ่งดีร่วมกันมาที่เราเคยสร้างกันมา คุณอาจจะมีลูกนะครับหรืออาจจะเหมือนกับ ปลูกต้นไม้ไว้อาจจะช่วยเหลือเขาไว้เยอะตั้งแต่คบกันมากี่ปีใครหลายคนคบกับเขามา3 ปี 7 ปีด้วยซ้ำคบกับเขามาตั้งหลายปีหรือคบกันประมาณ 2-3 ปีด้วยซ้ำประมาณนี้เลยก็เลยเฝ้ารอว่าเนี่ยที่เราคบกันมาวันและคืนที่สร้างกันมาเนี่ย ยังรักกันอยู่หรือเปล่ายังมีค่ากันอยู่หรือเปล่า ทำนายเลยครับ3ใบนี้เป็นความรู้สึกของชาวราศีเมษที่เหมือนกับทำไมเราไปไหนคนเดียวทำไมยังเหมือนกับมีคนมาถามบ่อยว่าทำไมเราต้องทนเหงาทนเสียใจ นะครับไพ่ใบนี้บอกว่าก็เพราะรักก็เพราะเหมือนกับสิ่งที่ผ่านมาเพราะคุณค่าที่เรารอเขารักเขาอยู่นั่นแหละ ใครหลายคนอาจจะเหมือนกับรู้สึกผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น อยากจะบอกเขาเหมือนกันว่าหากวันนั้นเนี่ยเรารักเขาหากวันนั้นเราทำให้เขาดีที่สุดหากวันนั้นพูดขอโทษหากวันนั้นเราขอร้องเขาไม่ให้เขาไปเนี่ยไพ่7เหรียญน่ะ วันนี้เรายังจะรักกันอยู่หรือเปล่าวันนี้ยังเป็นสิ่งดีกันอยู่หรือเปล่า ทั้งหมดทั้งมวลของไพ่ชุดนี้นะครับขอทำนายชาวราศีเมษเลยว่าใครที่โสดอยู่ 3 เดือนมกราคมกุมภามีนาจะไม่มีอะไรการเปลี่ยนแปลงครับก็จะโสดต่อไปใครที่เพิ่งผิดหวังเสียใจอกหักมาก็ยังจะผิดหวังเสียใจยังโสดอยู่3ไม้เท้ามีคนเข้ามาไหม3ไม้เท้ามีคนเข้ามาอย่างที่ผมบอกไปคุณมีทางไปคุณมีทางเลือกคุณมีคนเข้ามาแต่คุณเหมือนกับยังไม่เลือกใครยังนิ่งยังไม่ได้อยากจะเปิดความรักยังกลัวผิดหวังยังกลัวเสียใจนะครับยังประเมินอยู่ยังดูอยู่ขอทำนายแบบนี้ว่าดวงชะตาการโสดของชาวราศีเมษเนี่ยต้องรออีกทีนึงหลังวันเดือนปีเกิดช่วงเมษายนเลย นะครับไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า Queen of Pentacles นะครับไพ่ใบนี้ทำนายดวงตาของชาวราศีเมษว่าถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักกันไปหรือมีปัญหากันไปเนี่ยไม่เกิน3เดือน7เดือนถึง9เดือนเนี่ยไม่เกินนะ ขอตอบว่า Queen ถือเหรียญครับ คนรักของชาวราศีเมษเขายังมองเห็นว่าคุณเนี่ยถือดอกไม้ถือเหรียญไว้ในมือเห็นไหมครับคุณคงอยากจะบอกคนที่คุณรักว่าคุณถือเหรียญไว้ให้เขาว่าคุณคนคนนึงเนี่ยเราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าทำไมต้องรักคนที่เขาทิ้งเราไปด้วยทำไมถึงต้องรักคนที่เขาทำร้ายเราหรือเลิกกับเราไปหรือใจร้ายเพราะควีนถือเหรียญหมายความว่าคุณอาจจะรักคนที่เหมือนกับ เห็นรักเขาไปแล้วให้ใจไปแล้วอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไพ่7เหรียญกับไพ่ควีนถือเหรียญทำนายดวงตาของชาวราศีเมษว่าเหมือนคุณเนี่ยรักเขาไปแล้วให้ใจเขาไปแล้วอะถ้าเปลี่ยนใจให้รักเขาได้เนี่ยเราเลิกไปแล้วถ้าสั่งใจให้เลิกรักเขาได้เราทำไปแล้วถ้าสั่งให้ลืมเขาได้เราทำไปแล้วไม่ต้องมานั่งทนไม่ต้องมานั่งรอไม่ต้องมานั่งคิดแบบนี้หรอกเพราะฉะนั้นไพ่7เหรียญก็ควีนถือเหรียญทำนายดวงตาของชาวราศีเมษเลยว่าคนรักของคุณเนี่ยเขารู้นะครับว่าคุณรักเขามากแค่ไหนแล้วเขาก็รู้ด้วยว่าคุณทำดีกับเขาจริงจังกับเขามากแค่ไหน แต่เห็นไหมครับพอคุณรู้สึกว่ารอแล้วไม่ได้อะไร ใครรู้สึกเหมือนกับรอแล้วไม่ได้อะไรรอแล้วผิดหวังเสียใจปุ๊บรู้สึกทนความเจ็บปวดทนความเสียใจทนเหงาแบบนี้มานานๆเนี่ยปุ๊บเนี่ยนะครับพอเราตัดสินใจที่จะเป็นไพ่ The Justice ละ นะครับ The Justice หมายความว่าความยุติธรรมหรือความถูกต้องหรือความรักแท้ความผูกพันอะไรเงี้ยความดีอย่างเงี้ยเห็นไหมครับใจนึงก็รัก ใจนึงคุณก็คงจะบอกเขาว่าใจนึงเราก็รักเขานะแต่อีกใจนึงก็เกลียดสิ่งที่เขาทำกับเราใจนึงก็เกลียดสิ่งที่เขาทำร้ายเราสิ่งที่เขาเป็นน่ะ ทั้งรักทั้งเจ็บทั้งรักทั้งเกลียดอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยใจนึงก็รักเธอแต่อีกใจนึงก็เกลียดสิ่งที่เขาเป็นกับสิ่งที่เธอเป็นน่ะ เพราะฉะนั้นไพ่ The Justice ใบนี้ขอทำนายดูตามชาวราศีเมษเลยว่าใครเคยรู้สึกไหมครับว่าต้องตัดใจต้องเสียใจต้องร้องไห้ นะครับทั้งที่ยังรักเขาอยู่ นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงต้องทนเจ็บทำไมต้องเสียใจทำไมต้องถือดาบอันเนี้ยทั้งที่เขาอาจจะทำไม่ดีกับเราทำผิดกับเราทำร้ายเราเนี่ยแต่เราก็รักเขา เพราะฉะนั้นไพ่ทั้งหมดทั้งมวลของไพ่3ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยชาวราศีเมษก็ตามใครก็ตามที่เหมือนกับรู้สึกว่า อยู่ได้แล้วนิ่งเฉยแล้วตัดสินใจที่จะพอแล้วตัดสินใจที่จะทวงความยุติธรรมทวงความยุติธรรมให้กับตัวเองเช่นการที่เหมือนกับ ตัดสินใจจบตัดสินใจเลิกตัดสินใจพอตัดสินใจเลิกรอ นะครับตัดสินใจลืมความเจ็บปวดร้องไห้ให้พอแล้วเหมือนกับขอเลิกรอแล้วไม่ได้อะไรขอเลิกทนเจ็บทนเสียใจแล้วแต่อาจจะส่งคลิปนี้ให้เขาฟังก่อนว่าเราขอโทษนะเราเสียใจนะเราหากวันนั้นน่ะถ้าเกิดเราไม่ทำให้เสียใจเนี่ยวันนี้คุณจะรักฉันอยู่หรือเปล่า นะครับหากวันนั้นเราขอร้องเขาให้เขาไม่ไปเนี่ยวันนี้เราจะอยู่ด้วยกันอยู่หรือเปล่า ไพ่ The Justice หมายความว่าคุณคงอยากจะบอกเขาแบบนั้น แต่เห็นไหมครับคุณก็ต้องตัดใจเพราะว่าทั้งที่ยังรักอะ เพราะฉะนั้นไพ่ The Justice ขอทำนายเลยว่าพอชาวราศีเมษตัดสินใจที่จะนิ่งเฉยเพราะการทนเจ็บทนเสียใจกับเขามานานรอคอยเขามานานเนี่ยใครหลายๆคนรอเขามาเกิน3เดือน เกิน9เดือนด้วยซ้ำนะครับรอเขามานานแล้วต้องตัดใจแล้วอะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมษว่าใครก็ตามที่เลิกราคนรักไปเกิน3เดือนคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่นิ่งเฉยบ้างลองเงียบไปดูลองทำกฎความสัมพันธ์ที่เหมือนกับลองนิ่งเงียบลองหายไปดู ลองดูว่าเขาจะกลับมาไหมหรือตัดสินใจที่จะเหมือนกับตัดใจนะครับเอาเวลาไปเสียใจเอาเวลาไปร้องไห้ นะครับเอาเวลาไปเหมือนกับไปลืมความรักอะไรเงี้ยขอเวลาสักพักให้ไปลืมความรักอะไรเงี้ยมันไม่ง่ายอ่ะ พอเราเอาตัดสินใจที่จะเหมือนกับนิ่งเฉย นะครับร้องไห้เสียใจผิดหวังตัดใจปุ๊บเนี่ยกลับกลายเป็นไพ่ขึ้นมาครับ King of Pentacles ขอทำนายว่า King of Pentacles Queen of Pentacles นะครับราชินีถือเหรียญแล้วก็พระราชาถือเหรียญเนี่ยแล้วก็ไพ่7เหรียญ ทั้งหมดทั้งมวลของไพ่3ใบที่ทำนายเลยว่าคนรักของชาวราศีเมษเนี่ยพอคุณตัดสินใจเจ็บปวดร้องไห้เสียใจ นะครับกับวันที่เราทำลงไปกับวันนั้นที่เราทิ้งกันไปหากวันนั้นที่เราเลิกลากันไปเนี่ยกลับกลายเป็นว่าพอเรานิ่งเฉยพอเราเหมือนกับเลิกรอปุ๊บเราไม่ได้อะไรปุ๊บเนี่ยหรือว่าตัดสินใจที่จะส่งคลิปนี้ไปให้เขาหรือถามเขาว่าให้เรารอเราได้อะไรเนี่ยกลับกลายเป็นว่า7เหรียญครับเขากลับมาอยากจะรักษาคุณเขากลับมาเห็นคุณค่าเขากลับเหมือนกับอยากจะรักษาสิ่งดีๆของเขาเอาไว้อะ เพราะฉะนั้นทำนายเลยครับคนรักของชาวราศีเมษอะขอทำนายว่าเขาจะกลับมารักคุณครับขอทำนายว่าเขาจะกลับมาเลือกคุณครับแต่ ถ้าเขาไม่เสียคุณไปถ้าหากวันนั้นเขาไม่เสียคุณไปถ้าหากวันนั้น คุณขอร้องให้เขาไม่ไปหรือวันนี้ นะครับหากวันนั้นเนี่ยคุณบอกว่ารักกันเนี่ยวันนี้จะรักกันอยู่วันนี้ยังอยู่กับกันอยู่หรือเปล่านั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ The Justice เข้ามากับ9ดาบแล้วก็3ไม้เท้าพอเราจะตัดสินใจเลิกพอเราจะเสียเราไปปุ๊บเนี่ย เขากลับมารักคุณเขากลับมาจะเสียใจกลับมารักคุณเนี่ยเหมือนกับตอนที่จะเสียคุณไปอ่ะทั้งที่ คุณเสียใจไปแล้วคุณร้องไห้ไปแล้วคุณเจ็บไปแล้วเขามากลับมารักคุณวันนั้น เพราะฉะนั้นไพ่ Queen ถือเหรียญ King ถือเหรียญก็7เหรียญเนี่ยทำนายเรื่องต่างของชาวราศีเมษว่าถ้าหากคุณสั่งใจให้ลืมเขาได้เนี่ยเราทำไปแล้วสั่งใจให้เลิกรักเขาได้เนี่ยเราทำไปแล้วไม่ต้องเจ็บไม่ต้องเสียใจไม่ต้องทนไม่ต้องรออยู่แบบนี้หรอกนะครับทนเจ็บทุกวันทุกวันแบบนี้ นะครับเราอาจจะเก็บไม่เก่งเหมือนเขาที่เขาลืมเราได้เราอาจจะไม่เก่งเหมือนเขาที่เขาเหมือนกับทิ้งเราได้ นะครับเดินจากเราไปได้แต่เห็นไหมครับพอคุณตัดสินใจที่จะเลิกรอเขาเนี่ยกลับกลายเป็นว่าคิงถือเหรียญอะ ขอทำนายว่าคนรักของชาวราศีเมษเขาจะกลับมารักคุณ กลับมาเห็นคุณค่าคุณ เพราะสิ่งดีที่คุณทำเอาไว้ เพราะความรู้สึกที่คุณทิ้งไว้ในหัวใจเขาอะ เพราะฉะนั้น7เหรียญหมายความว่าคุณอาจจะเหมือนกับให้ใจเขาไปแล้ว ทิ้งทุกอย่างทำสิ่งดีๆทำทุกอย่างยอมเขาอดทนกับเขามาตลอด บางทีร้องไห้ก็ยอมร้องอะบางทีคิดถึงเขาทั้งน้ำตาก็ยังเป็น บางทีฝันถึงแฟนเก่าฝันถึงเขาเนี่ย นะครับทั้งน้ำตานอนร้องไห้ นอนคิดถึงเขาทั้งน้ำตาก็มี นะครับ เพราะนั่นคือไพ่7เหรียญครับ มันคือความรักสิ่งดีๆที่คุณทำให้กับเขานั่นเอง มันทิ้งไว้ในหัวใจของเขาแล้วนั่นเองครับ ขอตอบแล้วคนรักของชาวราศีเมษกลับมา เพราะสิ่งดีๆคุณทิ้งไว้ในหัวใจ ความรักที่คุณเคยให้ ความคิดถึงความอดทน ความอดทน ความเจ็บปวด ความเสียใจที่คุณทำเอาไว้เนี่ย ที่เขาทำไว้กับคุณแล้วคุณยอมเขาเนี่ยหรือทนกับเขาเนี่ย เขากลับมาเพราะ เหมือนกับคุณทิ้งทุกอย่างสิ่งดีๆไว้ในหัวใจของเขาแล้วนั่นเอง พอคุณหายไปปุ๊บ สิ่งดีๆเหล่านั้นเนี่ย มันไม่ได้หายไปไหนด้วยไง มันอยู่ในหัวใจของเขา มันอยู่ในหัวใจของคุณสองคนนะ เพราะฉะนั้นทำนายเลยครับว่าเขาจะกลับมารักคุณ เขาจะกลับมาเห็นคุณค่ากลับมาเห็นสิ่งดีของคุณเนี่ย ก็ต่อเมื่อคุณตัดสินใจเด็ดขาดแล้ว ก็ต่อเมื่อคุณเหมือนกับตัดสินใจว่าจะพอแล้ว ตัดสินใจที่ว่าจะเจ็บจนพอแล้ว ตัดสินใจที่จะเหมือนกับเลิกรอแล้ว นะครับ ไพ่ใบต่อมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนมกราคมนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับ ขึ้นมาว่า3ถ้วย ขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษหลายท่านว่า Three of Cup ขอทำนายว่าตอนนี้นะครับชาวราศีเมษหลายท่านตั้งแต่มกราคมกุมภามีนาเนี่ย เริ่มมีคนเข้ามาคุยแบบเพื่อน เริ่มมีคนเข้ามาอยากจะรู้จักเราแล้ว เริ่มมีคนเข้ามาเหมือนกับอยากจะคบกับเราแล้วอะแต่เหมือนกับ3ถ้วยหมายความว่าชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ย ตอนนี้เหมือนคุณทำได้แค่เพียงคุย ทำได้แค่เพียงเหมือนกับ เลือก ทำได้แค่เพียงเหมือนกับรอดูความสัมพันธ์ก่อนนะ เพราะทำนายเลยว่าชาวราศีเมษท่านมีคนเข้ามานะครับ ดวงคุณมีการไปต่อ ดวงคุณมีคนมีความสุขรอคุณอยู่ มีคนที่เหมือนกับอยากจะเข้ามารู้จัก อยากจะเข้ามาจีบ อยากจะเข้ามาคบเราเป็นแฟนเลย แต่เหมือนกับคุณยังเหมือนกับยังนิ่งอยู่อะยังเหมือนกับเลือกอยู่ ยังเหมือนกับนึกอยู่ นะครับ เพราะกลัวว่าจะให้ใจไปแล้วผิดหวัง กลัวว่าจะให้ใครไปแล้วเสียใจ หรืออาจจะเหมือนกับที่ผ่านมาเนี่ย ยังรักใครสักคนหนึ่งอยู่ เพิ่งเลิกมา เพิ่งเสียใจมา เพิ่งผิดหวังมาก็มี นะครับ อยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนกับอาจจะมีการแต่งงานก็มี ยังไม่จบยังไม่ได้หย่าก็มี นะครับ เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Nine of Pentacles นะครับ หรือไพ่9เหรียญ ทำนายดวงตาของชาวราศีเมษท่านว่าไพ่9เหรียญหมายความว่าคุณกลับมามีคุณค่าในตัวคุณเองแล้ว คุณออกมาเหมือนกับมีรอยยิ้ม ตอนนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่ชาวราศีเมษเคยร้องไห้9ดาบ9เหรียญครับ จากคนที่เคยเสียใจเคยร้องไห้ เคยนั่งคิดถึงแบบนี้ว่า หากวันนั้นเราพูดว่าเราเสียใจอ่ะ หากวันนั้นเราขอร้องให้เขาไม่ไปเนี่ย วันนี้เราจะมีกันหรือเปล่า กลับกลายเป็นว่าพอเราเสียใจวันนั้นปุ๊บ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเสียใจจนพอ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายิ้มได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความสุขด้วยตัวของคุณเองอ่ะ คุณเมษอ่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ชาวราศีเมษกลับมามีความสุขกลับมายิ้ม กลับมาอยู่ด้วยตัวของเราเองเมื่อไหร่เนี่ย คนรักของคุณจะกลับมานึกถึงคุณครับ จะกลับมาคิดถึง จะกลับมารัก จะกลับมาติดต่อ จะกลับมารักษา คุณเอาไว้เพราะเพิ่งมาเห็นว่าคุณเนี่ย เป็นสิ่งที่มีค่าของเขาแค่ไหน เพิ่งมาเห็นว่าคุณเนี่ยไม่ใช่คนที่ไม่มีค่าอะไรแต่เห็นไหมครับคุณเริ่มมีความสุขแล้วคุณเริ่มมีเงินทองแล้วคุณเริ่มกลับมาโสดสวยและรวยมากแล้วเขาถึงจะกลับมาเสียดายคุณเขาเพิ่งจะกลับมานึกถึงคุณได้ทีหลังแต่วันที่มีน้ำตาวันที่เราเสียใจเนี่ย เขาไปอยู่กับใครอะ วันที่เราร้องไห้วันที่เราเสียใจวันที่เราเจ็บปวดเนี่ย สั่งใจให้ลืมเขาได้เนี่ยเราทำไปแล้วสั่งใจให้เลิกกับเขาได้เนี่ยเราทำไปแล้ว แต่เห็นไหมครับใครหลายคนยังเป็นแบบนี้อยู่เลยใครหลายคนยังเจ็บปวดอยู่เลย แต่ทำนายให้เลยนะครับตั้งแต่มกราจนถึงเมษายนชาวราศีเมษถ้าหากคุณรู้สึกว่าเจ็บจนพอหรือว่าเราจะลืมเขาได้ไหมเราจะผ่านไปได้ไหมเราจะทำใจได้หรือเปล่าขอตอบว่าไพ่9เหรียญครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยิ้มเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความสุขเร็วแค่ไหนอะคนรักของคุณก็จะกลับมาเห็นคุณค่าคุณแค่นั้นแหละ แต่ไพ่9เหรียญหมายความว่าเราอาจจะมีค่ามากกว่านั้น คุณอาจจะมีค่ามากกว่าการกลับไปเจ็บกลับไปเสียใจกลับไปทำสิ่งดีที่ทำดีที่สุดแล้วอะแต่ได้ความเจ็บปวดกลับคืนมาใจนึงก็รักเขานะใจนึงก็ยังรักเขาอยู่ตอนนี้ก็ยังรักเขาอยู่ด้วยซ้ำแต่ใจนึงก็เจ็บใจนึงก็เกลียดสิ่งที่เขาเป็นสิ่งที่เขาทำไว้กับเราอะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาทำนายเลยครับไพ่ใน Eight of Pentacles ไพ่แปดเหรียญ ขอทำนายความรักของชาวราศีเมษในเดือนมกราคมว่าตอนนี้เขากลับมาเห็นคุณค่าเขากลับมาเห็นความรักเขากลับมาเห็นรักแท้เพราะสิ่งดีที่คุณทำเอาไว้หรือผลประโยชน์หรือเงินทองที่คุณทิ้งเอาไว้ในหัวใจเขาหรือความรักนะครับที่คุณทิ้งเอาไว้ในหัวใจเขาหรือความอดทนคุณอาจจะเป็นคนที่รักเขามากอดทนทำดีกับเขามาตลอดใครหลายคนทำแทบทุกอย่างเลย นะครับให้เงินให้หัวใจให้ความรักดูแลเขาคอยดูแลเขายิ่งกว่าตัวเองด้วยซ้ำ พอเราหันกลับมารักตัวเองหันกลับมาดูแลตัวเองเมื่อไหร่เนี่ยกลับกลายเป็นว่าคนรักคุณกลับมาเพราะสิ่งดีๆที่คุณทำเอาไว้เพราะความรัก แต่คุณมีค่ามากกว่านั้นครับ นะครับแต่คุณมีค่ามากกว่านั้นก็ตอบไปก่อนว่าไพ่แปดเหรียญคุณเริ่มกลับมามีความสุขคุณเริ่มกลับมาปังแล้วเริ่มกลับมาสวยและรวยมากแล้วเริ่มกลับมามีเสน่ห์เริ่มกลับมามีคนให้เลือกแล้ว เห็นไหมครับ เริ่มมีความสุขเริ่มมีคนเข้ามาให้คุยแล้ว เขาทำเขาทิ้งเราไปก่อนอะไรเงี้ยที่จริงใครทิ้งใครก่อนที่จริงใครทำร้ายใครก่อนเนี่ยช่วยเก็บเอาไปคิด นะครับ ไพ่ใบสุดท้ายคือบทสรุปความรักของชาวราศีเมษว่า Two of Cups หรือไพ่2ถ้วยครับ ขอทำนายว่าความรักของชาวราศีเมษเนี่ยไพ่2ถ้วยหมายความบทสรุปของคุณเนี่ยคุณจะพบเจอความรักที่คุณหวังขอตอบไปว่าคนรักของคุณเนี่ยที่เขาทิ้งคุณไปที่เขาเลิกลาคุณไปเนี่ยเขาจะกลับมาหาคุณเขาจะกลับมาคืนดีเขาจะกลับมารักคุณ แต่เห็นไหมครับคุณมีค่ามากกว่านั้น มันก็เลยเหมือนกับไพ่2ถ้วยหมายความว่าทำนายว่าคนรักของชาวราศีเมษเนี่ยสุดท้ายเขาจะรู้ครับว่าใครคนที่รักเขามากที่สุดเขาจะกลับมากุมมือคุณเขาจะกลับมาจับมือเขาจะกลับมาเอาถ้วยเนี่ยมาให้คุณน่ะ นั่นหมายถึงว่าเขาอาจจะไปทิ้งคุณไปทำร้ายคุณทำให้คุณเจ็บปวดทำให้คุณเสียใจทำให้คุณมีน้ำตา แต่เห็นไหมครับถ้าเกิดคุณส่งคลิปนี้ไปให้เขาฟังหรือถ้าเกิดคุณบอกเขาเองก็ได้ว่าหากวันนั้นเราไม่ทำให้เขาเสียใจเนี่ยวันนี้ยังจะรักกันอยู่หรือเปล่า ใครหลายคนอาจจะฝันถึงแฟนเก่าด้วยซ้ำใครหลายคนอาจจะฝันถึงเขาตอนนี้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นไพ่2ถ้วยครับ ถ้าเขาเป็นรักแท้เนี่ยยังไงก็กลับมาแต่ถ้าเกิดไม่ใช่ขอทำนายว่าคนรักของชาวราศีเมษตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับถ้าเขาไม่กลับมาภายในช่วงของมกรากุมภามีนาเนี่ยขอตอบว่าชาวราศีเมษท่านอาจจะมีการ move on การเริ่มต้นความรักใหม่การพบเจอคู่รักการสละโสดที่เริ่มจากการที่เหมือนกับ มีคนเข้ามารู้จักมีคนเข้ามาสนใจมีคนเข้ามาจีบ พบเจอคู่รักใหม่ๆพบเจอความรักที่เข้าใจกันพบเจอความรักที่อยากจะอยู่ด้วยกันคนที่เข้าใจกันคนที่ใจแลกใจอ่ะ ไม่ใช่วันที่มีน้ำตาเขาไปอยู่ไหนก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นขอตอบว่าเขาอาจจะทำร้ายคุณทำให้คุณเจ็บ แต่วันที่คุณอยู่ได้วันที่คุณมีความสุขเนี่ยเขาอยากจะกลับมาหาคุณครับเขาอยากจะกลับมาคืนดีเขาอยากจะกลับมารักคุณครับขอตอบแบบนี้ว่าคนรักของชาวราศีเมษ เขายังคิดถึงคุณอยู่เขายังนึกถึงสิ่งดีๆที่คุณทำเอาไว้อยู่ นะครับแต่เขาอาจจะคิดว่าคุณดีเกินไป ทนกับเขาได้รอกับเขาได้ทำกี่ครั้งคุณก็ยังอยู่ตรงนี้ นะครับ ไพ่ใบสุดท้ายนะครับไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีเมษในเดือนมกราคมว่า Dedication นะครับ The White Swan ขอทำนายว่านี่คือไพ่ของการที่ทำนายมกราคมว่า แนะนำว่าชาวราศีเมษถ้าเกิดคุณมีอะไรก็ตามนะทุ่มเทให้หมดทั้งใจ ทุ่มเทไปเลยภายใน3เดือนเนี่ยถ้าเกิดใครทำร้ายคนที่คุณรักหรือมีปัญหากันหรือไม่เข้าใจกันหรือการนอกใจเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนทักเขาไปก่อน นะครับหรืออาจจะทำให้เต็มที่ไปเลย นะครับอาจจะพูดแบบนี้ไปเลยว่าหากวันนั้นเราไม่ทำให้เขาเสียใจเนี่ยหากวันนั้นเราขอร้องให้เขาไม่ไปเนี่ย วันนี้จะมีกันอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเขาอาจจะรอคุณอยู่วันนี้เขาอาจจะคิดถึงคุณอยู่วันนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจกัน แต่ทำและเสียใจดีกว่าไม่ทำและเสียใจ dedication หมายความว่าทำและเสียใจ ดีกว่าไม่ทำ แล้วก็เสียใจอยู่ดีนะครับก็ขอบคุณชาวราศีเมษทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ